สวัสดีค่ะพบกับซินแสไฮวันนี้จะมาดูดวงให้กับคนเกิดวันอังคารนะคะทำนายดวงให้กับคนเกิดวันอังคารนะคะซินแสไฮจะจับไพ่นะคะว่าทำนายดวงในเดือนสิงหานี้นะคะคนเกิดเดือนสิงหานี้เป็นยังไงบ้างนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะ เดี๋ยวขอจับไพ่ก่อนนะคะ คนเกิดวันอังคารเนาะ เป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนสิงหานี้นะคะ 2 3 4 เดือนสิงหานี้คนเกิดวันอังคารนะคะค่อนข้างที่จะฟันฝ่านะ เหนื่อยกับอุปสรรคปัญหาหลายอย่างนะคะฟันฝ่าลุยนะคะปัญหาหลายอย่างก็ว่าในช่วงนี้จะค่อนข้างเหนื่อยเลยขยันในทุกด้านนะคะ ขยันในทุกทางนะคะแต่มันก็เหนื่อยนะคะเขาเรียกว่ามี อุปสรรคอะไรหลายอย่างเขาเรียกว่าลุยกับปัญหาอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็ บางท่านนะคะอาจจะแบบว่า อาจจะอยู่บ้านนะคะ บางท่านนะก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าทำงานอยู่บ้านหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะคะบางคนก็อาจจะแบบว่ามีเขาเรียกว่า มีคนในบ้านในครอบครัวคอยช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าก็ยังเจอแบบว่าครอบครัวนะคะคอยยื่นมือเข้ามาช่วย เขาเรียกว่าให้กำลังใจนะคะในเรื่องของความเครียดอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนะคะในช่วงนี้คนวันอังคารค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคหลายอย่างนะคะเรื่องรอบข้างด้วยนะคะคนรอบข้างมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะในสิ่งเขาเรียกว่ามองหาโอกาสอยู่ตลอดเวลาที่จะทำนู่นทำนี่ในช่วงนี้มันเหมือนว่า สิ่งที่จะทำมันเหมือนว่ามันไม่เป็นดั่งใจนะคะค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคปัญหานะคะ บางเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะการงานก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะนะคะในช่วงนี้การงานก็จะมีความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ มีความรับผิดชอบนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะแบบว่าต้อง ในช่วงนี้ก็จะต้อง ดิ้นรนนะคะ สร้างฐานะตัวเองในการทำงานหลายอย่างหน่อยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะจะแก้อุปสรรคปัญหาแก้หลายอย่างนะคะเขาเรียกว่าเคลียร์ตัวเองนะคะในช่วงนี้คือจะค่อนข้างที่จะเคลียร์ตัวเองนะคะในช่วงนี้ก็ระวังนะคนวันอังคารนะคะ ระวังเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะเรื่องของการเงินอาจจะแบบว่าช็อตได้นะคะเรื่องของการเงินนะคะในช่วงนี้ก็ระวังการโดนโกงยืมและมีคนมายืมตังค์แล้วโกงนะคะไม่คืนแล้วก็อาจจะ ทำบางคนอาจจะไม่มีตังค์ให้ยืมแต่ว่าช็อตตังค์ก็มีช็อตเงินในช่วงนี้ก็เหมือนว่ามีภาระที่ต้องใช้เงินเยอะนะคะในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีเหตุที่จะต้องแก้ปัญหาหลายอย่างนะคะปัญหาเรื่องหนี้สินปัญหาเรื่องของรอบข้างในที่ทำงานความรับผิดชอบนะคะเรื่องของในบ้านนะคะแล้วก็ในช่วงนี้คนวันอังคารจะค่อนข้างที่จะเหมือนว่า เลือกอะไรหลายอย่างอยากจะทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคิดในหัวนะคะโปรเจกต์เพราะว่าลุยอยากจะหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเหมือนว่าอยากจะทำนู่นทำนี่เหมือนว่าวางแผนเขาเรียกว่ามองหาช่องทางอะไรหลายอย่างนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ก็ถ้าคนเรื่องของความรักก็จะมีเขาเรียกว่ามี คนเข้ามาให้เลือกก็อยู่ในการตัดสินใจอยู่นะคะยังไม่ได้เลือกใครนะคะในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าให้เดือนนี้ก็จะมีเรื่องของปวดหัวนะ ความเครียดนะคะมันจะมีเรื่องให้ต้องคิดหลายอย่างคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละเรื่องหาเงินหาทองเพราะว่าในช่วงนี้มัน เดือนสิงหาเนี่ยมันจะใช้เงินเยอะเงินจะช็อตหน่อยนะคะในช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะคิดนอนก่ายหน้าผากเลยนะคะช่วงนี้จะเครียดนะให้ระวังนะคะเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะคนวันอังคารนะคะในช่วงนี้ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุระวังเรื่องของ เฉียดตายระวังเรื่องของ เขาเรียกว่า เจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันหรืออาจจะมีเรื่องของสิ่งเร้นลับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าโดนคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังด้วยนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะในช่วงนี้อาจจะทำคุณคนไม่ขึ้นด้วยบางคนก็อาจจะโดนเขาเรียกว่าโดนทำร้ายด้วยให้ระวังด้วยแล้วก็โดนคนเอาเปรียบโดนหลอกลวงด้วยนะคะเพราะว่าได้ไพ่เดอะเดทก็ระวังเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะระวังเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยเข้ามาเบียดเบียนทำให้แบบว่าในช่วงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าทำให้เสียเงินเสียทองแบบไม่คาดฝันนะคะเขาเรียกว่าโดน เขาเรียกว่าในช่วงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามีอุปสรรคปัญหาหลายเรื่องที่ต้องแก้ไขลุยนะคะแต่ว่าถามแก้ไขได้ไหมก็แบบว่าค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างจะเหนื่อยมากนะคะในช่วงนี้ปัญหาหลายเรื่องเลยรอบข้างใน ทั้งเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนะคะเรื่องของการเจ็บตัวโอ้ในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยบางคนก็อาจจะมีความทุกข์ความเครียดเยอะนะคะในช่วงนี้นะคะคนเกิดวันอังคารบางคนก็อาจจะอยู่บ้านเฉยๆตกงานก็มีนะคะก็มันจะมีหลายรูปแบบนะคะก็อันนี้มันก็เป็นดวงโดยรวมนะคะถ้าอยากให้ดูแม่นยำนะคะก็ต้องดวงส่วนตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมนะคะ ดวงการเงินนะคะของเดือนสิงหานี้นะคะคนเกิดวันอังคารเป็นยังไงนะคะการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูการเงินนะคะว่าในช่วงเดือนสิงหานี้เป็นยังไงบ้างการเงินค่ะ โอ้การเงินก็ยังพอหาได้อยู่นะคะอาจจะต้องไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเหมือนว่าให้ท่านเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะคะหน่อยนะคะบางคนก็อาจจะไปทำบุญนะคะในช่วงนี้อาจจะไปทำบุญ ถวายเทียนหน่อยให้มีแสงสว่างมีช่องทางในการหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของการโดนหลอกเงินด้วยนะคะโดนเอารัดเอาเปรียบโดนโกงด้วยนะให้ระวังด้วยทำให้เสียเงินเสียทองแบบไม่คาดฝันนะคะแล้วก็มันมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายเงินนะคะคารวะ เงินมันอาจจะเหลือเก็บน้อยหน่อยมันจะมีภาระที่จะต้องใช้เงินเยอะหน่อยในช่วงนี้นะคะแต่ว่าเงินมันก็ยังหาได้อยู่นะคะก็ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง มีโอกาสก็ไปไหว้พระหน่อยนะคะเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยจะได้มีแสงสว่างนะคะจะได้มองหาช่องทางในการหาเงินได้นะคะก็ มีโอกาสก็ไปทำบุญบ้างนะคะคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะเขาเรียกว่าภาระเยอะนะคะคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้ในเดือนสิงหานี้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นยังไงบ้างการงานนะคะในช่วงเดือนสิงหานี้เป็นยังไงบ้างนะคะการงาน การงาน การงานก็ยังไปเรื่อยๆนะคะก็ยังแบบว่าทำงานไปเรื่อยๆนะคะก็ยังงานไปคนบางคนก็ทำงานประจำหรืออะไรยังไงก็ยังทำได้เรื่อยๆอยู่ในเรื่องของการงานในช่วงนี้นะคะแต่ว่ามันอาจจะแบบ มีภาระที่ต้อง ใช้เงินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้งานอะไรต่างๆก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้ใน กลยุทธ์หน่อยในการทำงานนะคะอาจจะมีกลยุทธ์ในการสร้างคอนเทนต์ของตัวเองให้แบบว่าให้มีจุดเด่นในเรื่องของการงานนะคะจะทำให้มีเขาเรียกว่าจุดขายในเรื่องของงานของตัวเองให้สำเร็จให้เจ้านายถูกใจหรือว่าให้แบบว่าผลงานออกมาดีนะคะก็การงานก็ยังไปเรื่อยๆอยู่นะคะไม่ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยงานก็ยังทำได้เรื่อยๆอยู่นะคะในช่วงเดือนสิงหาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างนะคะ โชคลาภในช่วงเดือนสิงหาเนาะคนเกิดวันอังคาร จะมีโชคลาภไหม โอ้โชคลาภเนี่ยจะไม่มีนะ จะเป็นเรื่องของโชคในการทำงานมากกว่านะคะทำงานถึงจะได้ตังค์ถึงจะมีโชคนะคะจะมีโชคเรื่องงานอะไรต่างๆเข้ามาทำให้แบบว่า ได้เงินอย่างเงี้ยนะคะโชคในการ ถูกหวยรวยเบอร์เนี่ยก็จะ น้อยหน่อยไม่ค่อยมีนะบางทีก็อาจจะเฉียดๆนะคะถ้าซื้อนะถ้าซื้อก็อาจจะซื้อเลขที่บ้านเลขที่เลือกที่รถก็ได้นะคะแต่ก็มีโอกาสอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะแต่มันก็ค่อนข้างน้อยนะคะส่วนมากก็จะเสียเงินมากกว่าในการเสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงโชคก็จะได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินมากกว่าการทำงานได้เงินชัวร์ๆนะคะในการเสี่ยงโชคมันก็อาจมีการทั้งมีโอกาสทั้งได้และทั้งเสียด้วยนะคะ มันเฉียดฉิวนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะโชคเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะทำมาหากินได้เงินชัวร์ๆนะคะ เรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างนะคะคนเกิดวันอังคารเดือนสิงหาความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรัก ความรักก็มีโอกาสที่จะ บางท่านนะคะคนเก่า อาจจะแบบมีการที่จะต้องเลิกลาไปอาจจะมีการที่จะต้องเจอใหม่นะคะบางท่านก็อาจจะเลิกลากับคนเก่านะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคกันอาจจะแบบว่าไปเจอความรัก อาจจะแบบ อยู่ในการเลือกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะบางคนก็อาจจะเก่าไปใหม่มานะคะในเรื่องของความรักนะคะก็แต่บางคนก็จะอยู่เป็นโสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคารวะ บางคนก็จะแบบ ยังไงก็ได้ฉันก็จะแสวงหาแต่เรื่องเงินฉันก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะบางคนก็แบบว่า ดวงบางท่านนะคะเฉพาะบางท่านนะคะบางท่านก็แบบว่าอาจจะมีเรื่องของการเลิกลาไป คนเก่าไปคนใหม่มานะคะมีโอกาสที่จะ ได้ พบปะหรือว่ามองหาความรักอะไรที่แบบให้เหมาะกับตัวเองนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงบริวารในช่วงเดือนสิงหาเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนฝูงบริวารนะคะดีไหม ดีหรือไม่ดีก็ขอให้ครูบาอาจารย์จงบอกด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อนฝูงบริวารนะคะก็ระวังเรื่องของคนหักหลังนะคะก็มีทั้งคนรักคนเกลียดด้วยนะคะก็บางทีก็โดนเอารัดเอาเปรียบโดนกดดันโดนกลั่นแกล้งก็มีนะคะเขาเรียกว่าเพื่อนฝูงบริวารก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะก็ให้เลือกคบเอานะคะก็มีทั้งคนที่รัก เรานะคะเขาเรียกว่าดูแลเราเอาใจใส่เราก็มีนะคะเพื่อนดีก็มีเพื่อนไม่ดีก็มีนะคะก็เลือกคบเอานะคะEP นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะก็ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะบูชาครู200 บาทต่อหนึ่งดวงนะคะซินแสไฮจะดูดวงให้แบบละเอียดยิบถามได้ทุกเรื่องเลยจนกว่าไม่มีอะไรจะถามในราคาเดียว200 บาทนะคะโทรคุยกันทางเฟซทาง LINE ได้นะคะแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีนะคะ200 บาทนะคะก็รับดูดวงนะคะดูฤกษ์ดูยามรับสักลายมือเศรษฐีนะคะใครสนใจก็นัดและจองคิวงานได้นะคะ วันนี้ก็ทำนายดวงสำหรับคนวันเกิดวันอังคารเนาะเป็นภาพโดยรวมนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่ามันเป็นภาพโดยรวมนะคะถ้าจะให้ตรงก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ